จิตนำไป
ประโยชน์ของการฟังธรรมะก็คือว่าฟังแล้วเรื่องจิตก็เข้าใจหมดเลย จิตมีเท่าไรจิตทำอะไร แต่ว่าไม่ค่อยจะคิดถึง หรือว่าอาจจะเป็นแต่เพียงชื่อ เวลาที่พระผู้มีพระภาคตรัสบ่อยๆ เหมือนกับว่าตรัสกับคนที่รับฟังทุกกาลสมัย ไม่ใช่แต่เฉพาะคนในครั้งโน้นแต่แม้ในครั้งนี้ ลืมจิตใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ ทั้งๆที่ก็ตรัสไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ โลกอันอะไรนำไป โลกอันอะไรชักไปหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด ให้เข้าใจจิตที่กำลังมี จนกว่าสามารถที่จะรู้ได้ว่าจิตไม่ใช่เรา จิตต้องเป็นจิต ไม่ใช่เป็นเจตสิก ไม่ใช่เป็นรูป และเดี๋ยวนี้ก็มีจิต แต่เพราะไม่เข้าใจจิตก็ยึดถือจิตนั้นว่าเป็นเรา ทุกคำที่ตรัสเพื่อให้เข้าถึงลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ ฟังแล้ววันก่อนก็ฟังก็ศึกษาเรื่องจิตมาเป็นปีๆ แต่จิตเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่ากำลังเกิดดับแต่ละหนึ่งขณะสืบต่อกัน เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวได้ยินเดี๋ยวคิด ฟังเพื่อว่าวันหนึ่งสามารถที่จะรู้ความจริงได้ว่าสิ่งที่เราไม่เคยนึกถึงเลย คิดถึงแต่สิ่งที่จิตรู้ เช่นขณะนี้มีสิ่งที่ปรากฏเพราะจิตเกิดขึ้นเห็น เราก็ลืมเรื่องจิตที่กำลังเห็น ถ้าไม่มีจิตเพียงไม่มีธาตุรู้ค่ะ ก็จะไม่มีอะไรเลย ที่สำคัญ รูปมีก็ไม่มีใครรู้ เพราะรูปคือธรรมะสิ่งที่มีจริง ซึ่งเกิดดับ แต่ก็ไม่มีใครรู้ แต่เมื่อมีจิตแล้ว ทั้งหมดก็เป็นโลกที่ไม่เคยหยุดเลย ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ที่มีธาตุรู้เกิดขึ้น ดับแล้วก็เป็นปัจจัยที่จะให้จิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ เดี๋ยวนี้กำลังเป็นอย่างนี้ การฟังธรรมะไม่ใช่ไปวิจัย สิ่งที่ได้ยินได้ฟัง แต่ว่าเป็นคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อให้คนที่ได้ฟังไม่ลืมที่จะเข้าใจว่า แท้ที่จริงแล้วขณะนี้เพียงจิตไม่เกิดขึ้น อะไรอะไรก็ไม่ปรากฏ อะไรอะไรก็มีไม่ได้ ถึงบอกแต่ถ้าไม่ไตร่ตรองแล้วก็ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังมีก็เป็นแต่เพียงคำ ขณะนี้เห็นทุกคนไม่สงสัยเลย แต่ไม่รู้ว่าเห็นเป็นจิตประเภทหนึ่ง เป็นธรรมะที่มีจริงค่ะเกิดเพราะเหตุปัจจัย ถ้าไม่มีปัจจัยที่จะให้จิตเห็นเกิดจิตเห็นก็เกิดไม่ได้เท่านี้แต่ก็ไม่เคยรู้ ไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่ปรากฏเพราะจิตกำลังรู้สิ่งนั้นสิ่งนั้นจึงปรากฏว่ามีในขณะนั้น แค่นี้พอที่จะละการยึดถือจิตว่าเป็นเราไหมคะ
ก็ต้องฟังต้องศึกษาต่อไปอาจารย์ครับ
ค่ะ จึงมีข้อต่อไปที่ผู้ที่ได้ทูลถามได้ถามต่อและพระผู้มีพระภาคก็ตรัสตอบต่อ
ก็เป็นที่สงสัยมากว่าพระภิกษุได้กราบทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าโลกเป็นไปตามอำนาจของอะไรพระเจ้าก็ทรงแสดงนะครับว่าเป็นไปตามอำนาจของจิต
ถ้าไม่มีจิตจะมีโลกไหมคะจะมีอะไรปรากฏไหม อำนาจที่นี่หมายความถึงความสำคัญยิ่ง ของธาตุรู้ซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ ข้อสำคัญคือเดี๋ยวนี้เริ่มเข้าใจหรือยังกำลังมีจิตค่ะและขณะนี้ที่เห็น ก็คือจิตที่เกิดขึ้นเห็น ไม่มีเราแต่เป็นสภาพธรรมะซึ่งบังคับไม่ให้เกิดได้ไหมธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร จะให้จิตไม่เกิดขึ้นรู้สิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นขณะนี้ก็ไม่ได้ จะไม่ให้จิตเกิดขึ้นได้ยินเสียงที่กำลังปรากฏให้ได้ยินก็ไม่ได้ อยากเกิดเป็นต้นไม้ไหมคะ อยากเกิดเป็นดินไหม อยากเกิดเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สภาพรู้ดูจะดีกว่า ไม่ต้องเดือดร้อนเลยแต่ใครยับยั้งธาตุชนิดหนึ่งซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นสภาพรู้ยับยั้งไม่ได้เลยค่ะต้องเป็นอย่างนี้ไปจนกว่าจะหมดเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นอย่างนี้ เกิดอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วและเดี๋ยวนี้ก็กำลังพิสูจน์ว่าก็เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อวานก็เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้ก็เหมือนอย่างนี้มีเห็นมีได้ยิน เป็นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเหตุปัจจัยตราบใดที่ยังไม่หมดปัจจัยที่จะทำให้จิตเกิดจิตก็ต้องเกิด แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละจะเป็นต้นไม้พืชทั้งหลายไม่ได้เลยเป็นก้อนหินเป็นภูเขาเป็นอะไรก็ไม่ได้ต้องเป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งมีปัจจัยเกิดขึ้นและอะไรอะไรก็ไม่สามารถที่จะไปยับยั้งไม่ให้จิตประเภทนี้เกิดได้เลย บางคนที่มีความทุกข์มาก ก็คิดว่าอยู่ในโลกนี้ไม่ไหวละ ตายดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าไม่มีอะไรที่จะหยุดการเกิดดับของจิตได้เลย ตายจากโลกนี้ไปเป็นอะไร หนีไม่พ้นค่ะที่สำคัญที่สุดก็คือกรรม ทุกอย่างที่เป็นผลต้องมาจากเหตุ เมื่อเหตุดีผลที่ดีจึงเกิดขึ้นแต่ต้องรู้ว่าผลที่ดีคืออะไรก็ต้องทราบว่าตั้งแต่ขณะแรกที่เกิดขึ้นเป็นผลของกรรมอะไร ถ้าเป็นผลของอกุศลกรรมก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้อยู่ในสุคติแต่อยู่ในภูมิต่ำซึ่งไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรเลยทั้งสิ้น เป็นมนุษย์เกิดมาแล้วเป็นผลของกุศลกรรมแต่การสะสมของกุศลและอกุศลซึ่งสะสมไว้มาก อะไรมากกว่ากัน ถ้าอกุศลมากกว่าวันนี้ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วใช่ไหมคะอกุศลเกิดมากกว่ากุศลและพรุ่งนี้ล่ะและต่อไปทุกวันแต่ละชาติเนี่ยก็สะสมอกุศลไว้มาก แต่ยังมีโอกาสได้ฟังพระธรรม ได้เข้าใจพระธรรม ก็แสดงเห็นว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตที่เกิดมาไม่ใช่อื่นเลยนอกจากความเห็นถูกความเข้าใจถูกซึ่งไม่สามารถจะรู้ได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องอาศัยการฟังพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว และเข้าใจทีละคำ เป็นผู้ที่รอบรู้ในคำนั้นอย่างมั่นคงจึงสามารถที่จะเป็นอย่างที่พระผู้มีพระภาคตรัสต่อผู้ที่ทูลถามข้อต่อๆไปได้